สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีเครื่องเสียงครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ที่ปล่อยให้ประดับกับจอ ครับเฮ็ดงานจากชั่วโมง สองชั่วโมงครับ โอ้ตอนเราเฮ็ดงานแดดคักหลายพี่น้องเอ้ย คักกะบด เวลาตอนเราเฮ็ดงานโล่ง พอประดับลงมามีเมฆมีนั่นมาเนี่ยแดดบด วันนี้หกทุ่มอีกแล้วครับพี่น้อง หกทุ่มอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันอีกแล้ว
เอาคือมาตั้งยังมันเคยคือตะกี้รถ ไปหอดปึ๊บเลย ตั้งแม่งเลย
แล้วมาฮอดตอนไหนมื้อน่ะ ฮอดสองโมงครึ่ง
งานก็ไป หอดปึ๊บตั้งแม่งเลย
ไปให้ดิ เก็บแล้วก็ตีสามก็เล่นไปฮอดหกโมงมื้อฮอดโมงนึงอีกล่ะ
พรุ่งนี้มิกใช่ไหมพี่
ครับ
ประมาณกี่เมตรอะจากเวทีมา
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ครับ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยล่ะ
นั่นน่ะอยู่หน้ารถน่ะ มันหยาเนี่ยตุ๊กตา ตุ๊กตาท้อง
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยมาหั่นล่ะ
เฮ็ดโพดเห็นลองเนี่ยนะอยู่ในอยู่ในคลิปนี้
มันโยกลงมาวางเลยนี่บ่ทันได้ยุ่งบ่ทันได้อิหยังเลยดิบ่ได้อยู่นะมันมันบ่วิด
นี่ล่ะก่อนเขาจะไปเป็นดาราได้ก็ต้อง หัดเรียนทำการแสดงจักหน่อย
โอ้ยเรื่องการแสดงไม่ต้องห่วงเรื่องเกมแสดงเก่งอยู่แล้ว นอนแล้วเด้อ ไง นอนแล้วเด้อไง
เออ นี่นี่ สู้ๆ
มันเจ็บแต่แรกๆก็สิล่ะมันบ่ได้ว่า
เออเดินเดินไปก็ เดินไปก็เศร้าเจ็บเด้อ
ตั้งเขียว กระดิกบ่ได้
เดินไปก็เศร้าเจ็บดอก
มันถือของอ่อน
อ๋อปีผู้ใดร้ายทหารที่ได้ผูกนอนเร็วเถอะวะ
อะหยอย หยอยล่วง
โอ้โห
ใส่บ่ได้ดอก
บ่อยแต่ตั้งตั้งนานนี่ย่างไปไปไป บุกปีครับ เรียบก็บ่คัน
ย่างเฮ็ดปากหอยเต๊ะๆอยู่
อย่าไปหาว่าแล้ว
อยู่นี่ก็อยู่นี่ก็นอนได้อยู่เด้อล่ะ
ลมเย็นจ่อยนะ
บ่ มีไปหารับหานอนหรอกบัดนี้เปลี่ยนซื้อห้องบัด กินแล้วนอนพักผ่อนฉายาลำเพลิน Official
ซื้ออิหยังนะซื้อช่องไม่เปิดอีกอะนอนอิ่มกินเต็มเด้อ ตั้งซื้อบ่หลับบ่นอนบ่ได้หลับได้นอนอีหลีบัดนั้นน่ะ
นอนอิ่มกินเต็ม นอนอิ่มกินเต็มสบายจังเลย
จักโมงเลย
ห้าโมงสิบสองนาที
บ่บ่ต้องเปลี่ยนชื่อดอก บ่ต้องเปลี่ยนชื่อ ผมว่าเปลี่ยนผู้สั่ง เปลี่ยนผู้สั่ง
รู้แล้วก็เราเปลี่ยนชื่อหรอกรู้เราเปลี่ยนยังอ่ะ เปลี่ยนลูกพี่ไหม
อาจจะโยยว่ะ ฮะอาจจะโยยว่ะ
นั่นแหละสบายคักเลยไปเลย เอ้า
ย่างโกยโกยโกย เอ้าใช่ไข่มุกไปไหนมาเมื่อกี้
ไปแล้ว
บ่ได้ยินดอกเร็วเร็วเลย ไอ้เล่เล่เล่
โอ้ยชาไข่มุกไปไว้ไหนวะ
การจัดงานเพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบดีดีครับ ขนาดเพิ่นว่าอันนี้เป็นงานแรกเดะเนี่ย แต่งึดเพิ่นจัดล็อกจัดอิหยังคือมาตรฐานแท้วะ การวางบูทวาง วางหยังเพิ่น ไอ้แปลนงานหม้องตั้งเวทีอิหยังนี่ เพิ่นส่งมาในกลุ่มหมู่เนี่ย เพิ่นไอ้พิมพ์ออกมาจากกระดาษ ถ่ายรูปส่งมาให้ในกลุ่มหมู่เนี่ย เฮ็ดดีดี เราได้รู้เลยว่าร้านค้าอยู่หม้องใด เวทีหันไปทิศทางใด เห็นเบิดอะ เพิ่นถ่าย เพิ่นแคปมาจากดาวเทียมเด้ว่ะ แคปจากแผนที่ล่ะ แล้วเพิ่นก็ขีดเส้นตีตารางตีนั่นให้ดีดี มาฮอดก็ตั้งได้เลยครับ แบบบ่ต้องได้ไปคิดหยัง ว่าหันไปทางใดถูกทางผิดทางบ่ ลึกตื้นเลิกจั่งใดเห็นเบิดเนาะ โจทย์การตั้งเวทีมื้อนี้บ่ บ่ได้มีหยังยากเลย หัดมาแต่หม้องกลางเข้า อั่น ป้าย อั่น คอกพิทนี่ แล้วก็มีประตูเข้าออกตามที่แบบออกมาก็คือเข้ากับออกหม้องนั้นครับ อยู่ระหว่างเวที เนี่ย user กับลำโพง แล้วก็หลังก็ตั้งชิดครับ มันมีลวด เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ ไฟเราก็เนี่ยที่บ่าย บ่ายสามพู้นล่ะมั้ง น่าจะประมาณพู้นล่ะ นอนพักผ่อนจักหน่อยนะ สิเป็นผูกเปลนอนอยู่พู้นติหรือนอนที่นี่ติแบง หรือว่าไอ้ผูกนอนนี่ดีวะเนาะ บ่หนวกหูดีวะ แต่คลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ส่งแวะมาส่งงานให้พี่น้องเบิ่งเสียครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ